นี่ครับผม ลูกสวยๆงามๆนี่เพิ่งครับอู้ นี่ครับ มาชิมกันครับผมพี่น้อง ลูกใหญ่ นี่ สายพันธุ์เหลืองครับผม เหลืองคักเหลืองแน่พี่น้อง เบิ่งรถเพีย จัดไปครับผม นี่ครับพี่น้อง มาลองกันครับผม นี่ฮะ สายพันธุ์เหลืองครับผมที่บะยมเคยไทยพี่น้องเบิ้งครับ นี่สายพันธุ์หนึ่งครับสีเหลืองนี่ครับ นี่ฮะดูข้างในครับเหลืองเหลืองยังไงครับผมมาดูข้างในครับผม นี่ฮะ อู้ เหลืองแต่ข้างใน แต่แซ่บปะครับ เบิ่งข้างในพี่น้อง ข้างในของเขา มากินบ้างครับผม รสชาติเป็นไงครับแบบ ฉ่ำๆนะเนื้อฉ่ำๆ อืม อย่างหวานครับผมอืม หวานมาก แซ่บพี่น้อง อร่อย อืม ดูเนื้อเหลือง นี่ เบื้องครับนี่ เต็มต้นครับ ข้างบน อืม แซ่บพี่น้อง รสชาติดีมาก อืม ดูเนื้อเบิ่งแซ่บอะไร มาดูเนื้อข้างในกัน ว้าวเป็นไงฮะ สีสันครับแซ่บ อืม นี่ออกสุกพี่น้อง สุกละ